สวัสดีค่ะ วันนี้เราไม่ได้ไปตกปลา แต่เราอยู่บ้าน ทำภารกิจตากปลา ต้นแค่นี้เป็นดอกแล้วอะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูพืชผักสวนครัว ไม่มีอะไรมาก ปลูกได้ไม่เยอะ แต่เราจะพามาดูเชอรี่ ต้นนี้ ทำไมมันแดงแล้ว มันโดนแดดมาก เต็มต้นเลยค่ะ ต้องหา ต้องหา เออเขาเรียกอะไรอะ เน็ต อย่างเงี้ย มาคุมไว้ ไม่งั้น นกมาขโมยกินหมด ไม่สุกสักที ไม่โตสักที อันนี้ก็ ข้างๆก็ถัดไปก็เป็นต้นแอปเปิ้ล ปีนี้ไม่ค่อยดก ไหนอะแอปเปิ้ล นี่ ก็พอมี ไม่เยอะปีนี้ ร่วงหมดไม่รู้เป็นไร แต่ลูกคงจะโตน่าดู อันนี้ตอนกิ่งไว้ เผื่อจะเป็น จะเอากลับเมืองไทยด้วย จะลองไปปลูกเมืองไทยว่าแอปเปิล ปลูกเมืองไทยได้ไหม อันนี้บ้านข้างบ้านเขาทำสระว่ายน้ำ เล็กๆไม่ใหญ่ ฝั่งนี้ก็จะ เห็นหน่อย เห็นหลายลูก เออ มาดูทางนี้ ทางนี้ก็มี ปีนี้ไม่ค่อยดก แอปเปิ้ลไม่ค่อยจับ นี่ เราทำตอนกิ่งเอาไว้ จะเอากลับไปเมืองไทยด้วย ต้นเชอรี่ก็ตอนนะ อยู่ไหนไม่รู้ ต้นเชอรี่ นี่แอปเปิลอีกลูกหนึ่งต้นเชอรี่ก็ตอนทิ้งไว้ นี่ จะออกรากให้ไหมก็ไม่รู้นะ โอ้วันนี้อากาศดีมาก ร้อนเย็นอากาศกำลังเย็นสบาย แปดองศา ต้นเชอรี่ ลูกมันไม่โตอ่ะเดี๋ยวรอสักพัก เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะคะ ว่าต้นเชอรี่ของเรา ลูกจะโตได้ขนาดไหน ทุกปีไม่ได้คุมตะข่าย เออใช่เขาเรียกตะข่าย ทุกปีไม่ได้คุมตะข่ายแล้วไม่ได้กินเลย นกมาขโมยกินหมด ได้กินแอปเปิ้ล โอเค เดี๋ยวเรามาดู ฝั่งนี้ นี่ บ้านจะรกๆหน่อย ฝั่งนี้อันนี้ปลูก ถั่วเขียว ทิ้งไว้ เป็นแนวไปนู่น คอยดูจะได้กินไหม อันนี้ ต้นสตรอเบอรี่ไม่ได้ปลูกนะคะอันนี้ปลูกมาตั้งหลายปีแล้วแต่ว่า เขาไม่ตาย เดี๋ยวปีหน้าจะลองปลูกสตรอเบอรี่ทิ้งไว้แถวนี้ ว่าเรา จะได้เก็บไหม หญ้าเพียบเลย อันนี้ ต้นชิสตแบร์บ้านเขา ลูกสุกจะเปรี้ยว ถ้าสุกแล้วจะเป็นสีแดง โอเค คอยดูสตรอเบอรี่มี ลูก มีแค่ต้นเดียว โอ้มีอีกต้นหนึ่ง อันนี้ อันนี้ลูกปอ ไม่ไม่เป็น เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราจะพาไปสวนสตรอเบอรี่เก็บสตรอเบอรี่กัน อันนี้ลูกนี้ จะเปรี้ยวกินตอนนี้เลยได้เลย เปรี้ยวอร่อย กินกับพริกน้ำปลาอร่อยมาก ต้นนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่าฝนไม่ค่อยตกช่วงนี้ อากาศร้อนอย่างเดียว อันนี้ ลูกของเขาจะเป็น สี สีม่วง ถ้าสุกแล้ว บนนี้เราเก็บตอนสุกเท่านั้นนะ ก็ลูกไม่ค่อยใหญ่ ลูกจะ แล้วก็ไม่ค่อยดกด้วยปีนี้ นี่ต้นนี้ดกหน่อยฝั่งนี้ ดกแล้ว เพราะว่ามีถังปุ๋ยหมักอยู่ตรงนั้น ปุ๋ยหมัก ซึมออกมามันก็ เลยได้ เลยได้ปุ๋ยไปในตัว อันนี้ต้น โปรแบร์ อันนี้ก็ยังไม่สุก อันนี้ยังเขียวอยู่ รออีกสักพัก มันก็จะเป็นสุก เดี๋ยวอัปเดตให้ดู โบแบร์ อันนี้โบแบร์ปลูก ปลูกทิ้งไว้ สองต้น อันนี้ดอกเขาหน่อย เนี่ยดอกเขาออกช้า ยังบาง ช่อยังเป็นดอกอยู่เลย บางช่อ ดอกไม่มีแล้ว อันนี้ต้น โพเทสมันฝรั่ง ต้นมันฝรั่งของเรา กำลังจะเป็นดอก อันนี้ต้น ต้นหอม ที่มันขึ้นตามธรรมชาติ อันนี้ไม่ได้ปลูก ช่วงหน้าหนาวเขาจะยุบลงไป ลงไปเอง และช่วงหน้าร้อนเขาก็จะขึ้นมาใหม่ กลิ่นก็คล้ายๆกับ ต้นหอมเราปกติ แต่ว่า เราไม่ค่อยได้ กินเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูทางนู้น เรามาดูทางนี้กัน อันนี้ต้นหอมแดง หอมแดงกระปุกไว้ใต้เลย นี่ เห็นไหม เทศเราเริ่มแตกดินเริ่มแตกละ เริ่มเป็นหัวละ นี่หอมแดง อันนี้ต้น นี่เม็ดมัน อันนี้ต้นกระเทียมป่า แก่แล้ว เป็นดอกเป็นเม็ด กระเทียมป่ามีอยู่ ไม่เยอะ เดี๋ยวปีหน้าคงจะเยอะกว่านี้ ต้นอะไรกระเทียมป่า นี่ต้นหอม ต้นหอมของเรา ต้นหอมของเรา ปลูก เริ่มเป็นหัวแล้วเริ่มแตกแล้ว สักหน่อยคงได้เก็บ ต้นหอม ต้นนี้ไม่สมบูรณ์ต้นนี้ คงใส่เข็ม ต้นหอมของเรา เริ่มแตกละ โอ้ เดี๋ยวเราพามาดูปลา ปลาที่เรา ไปตกมาได้แล้วเราก็ตากทิ้งไว้ มีที่ตากปลาด้วย เดี๋ยว ทำปลาสามรสด้วย ปลาโอ ปลาสบะสามรส นี่ก็ปลาพื้นบ้านบ้านเขา เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เปิด นี่ หอมมาก หอมเนื้อจะหอมหวานนี่แห้งสนิทแล้วเดี๋ยวเก็บ หอมหวาน เนื้อหอมมาก นี่แห้งสนิท แต่อันนี้คงจะตากไว้อีกสักพักอีกพรุ่งนี้ค่อยเก็บ นี่ให้เริ่มแห้งแล้ว อันนี้ก็ แห้งแล้ว มันเยิ้มเลยอะ แต่รสชาติอร่อยมาก เอาไปทอดหรือไปย่าง ผลงานของเรา ลมแรงมาก ไหน โล สุดยอด หืม อะไร จัง โอเคค่ะคลิปนี้ ค่ะ